สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะมื้อนี้มีฟืมทอผ้าไหมงามๆมาให้ทุกท่านได้ชมเด้อค่ะ ฟืมทอผ้าไหมด่างที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือฟืม ทอผ้าไหมสองตะกอฟืมทอผ้าไหมทอผ้าถุงขนาด ห้าสิบลบ ยาวร้อยสองเซนงามๆเด้อค่ะ เป็นฟืมทอผ้าไหมฟันเล็ดแท้อย่างดีบ่ดำบ่ขึ้นสนิมจ้า ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้ฟืมทอผ้าไหมขนาด สี่สิบลบ สี่สิบสองลบ สี่สิบห้าลบ ห้าสิบลบ มีสินค้าพร้อมส่งเด้อค่ะ ด่างที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็ห้าสิบลบยาวร้อยสองเซนงามๆค่ะ เป็นฟืมทอผ้าไหมค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งแบบครบสุดพร้อมใส่จ้ะ เพิ่นก็ซื้อมาหลายรอบแล้วค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านทุกคนที่อุดหนุนร้านแม่บุญหลายฟืมทองเด้อจ้ะ สนใจก็ทักแชทสอบถาม หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้คลิปนี้ได้ค่ะ